สวัสดีครับ เพื่อนๆและท่านผู้ชมครับ วันนี้ลุงก็เข้าสวนทุเรียน เข้ามารดน้ำทุเรียนครับ ทุเรียนช่วงนี้ดอกก็กำลังเริ่มบานครับ ทุเรียนหมอนทองดอกกำลังเริ่มบาน การรดน้ำในช่วงนี้ก็ควรจะลดปริมาณของน้ำ สักหน่อยครับ ก็ ยังไม่ต้อง ลดเยอะเกินไปครับ ถ้าลดเยอะเดี๋ยว ดอก ดอกหางแย้จะร่วงครับ ก็ควรจะลดปริมาณน้ำหน่อยครับลงหน่อย ครับ มาชม การรดน้ำกันเลยครับเพื่อนๆครับ นี่ครับ ดอกก็กำลังบาน ก็กำลังเป็นหางแย้ครับ ช่วงนี้ก็ รดน้ำก็ ยังไม่ต้อง ยังไม่ต้องลดเยอะเกินไปครับ ก็ลดปริมาณของน้ำลงเล็กน้อยครับ เดี๋ยวเราจะไปลด เพิ่มปริมาณของน้ำ ก็ช่วงที่ว่าหางแย้ไม้ครับ หางแย้ไม้แล้วก็ ก็เพิ่มปริมาณน้ำได้ครับ ดอกทุเรียนจะบานไม่ค่อยจะพร้อมกันครับ บางช่อบางกระปุกก็จะบานก่อนบางช่อบางกระปุกก็จะบานทีหลัง ประมาณ สามสี่ วันครับ ทุเรียนจะบานไม่พร้อมกันครับ เราก็ควรจะ รดน้ำก็ ประคองประคองน้ำก่อนครับ ก็ไม่ลดเยอะเกินไปแล้วก็ไม่น้อยเกินไปครับ ทุเรียนลุงก็แปลงนี้ก็อายุประมาณห้าปีครับ ทุเรียนอายุประมาณห้าปีออกดอก ปีนี้ก็เป็นปีที่สองแล้วครับ ที่มีลูก ก็ใช้หัวเวียง ต้นละสองหัวครับ ต้นละสองหัวก็เปิดน้ำ ลด ก็ประมาณสี่สิบนาทีครับ ลดประมาณสี่สิบนาที ก็เดี๋ยวเราจะไปเพิ่มปริมาณของน้ำด้วยได้ก็ เป็นขึ้นลูกแล้วครับแต่ขึ้นลูกเป็นลูกแล้วก็ เพิ่มปริมาณน้ำได้ครับ ช่วงนี้ก็ลดประมาณนี้ก่อนครับประมาณสี่สิบนาที ต้นสองหัวครับก็เหวี่ยงสองหัว ครับสำหรับคลิป วิธีรดน้ำทุเรียนช่วงดอกกำลังบาน คลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณเพื่อนๆครับที่เข้ามารับชมช่องของลุงทำ channel ช่วงนี้ก็ไม่ได้ ค่อยลงคลิปเท่าไหร่ครับ เพราะว่านานๆลงทีนึง ก็ต้องขออภัยเพื่อนๆณที่นี้ด้วยครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมและให้กำลังใจลุงตลอด ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ